นักรบเพื่อกอบกู้หลักธรรมหลักวินัยเหรอ หลวงปู่ก็จะถามพวกลูก นั่นถ้ามีความเคารพเทิดทูนมันจะเป็นอย่างนี้นะ พูดถึงจิต ถ้ามันถึงระดับนั้นแล้วความอาจความหาญ มันก็เหนือธรรมดา แต่ถ้าจิต ยังอยู่ในการประพฤติปฏิบัติแบบล้มลุกคลุกคลานมันก็เป็นหมาตัวหนึ่งอยู่ เป็นพวกเหลืองก็หมาเป็นพวกพระเหลืองก็เปรตอยู่ไม่รู้ว่าเปรตไม่รู้ว่าหมูว่าหมามันส่งผลออกมาภายในหัวใจของพวกเรานั่นนี่พูดให้ฟังตรงๆนะ จนสามารถที่จะฆ่าเปรตฆ่าผีฆ่าหมูฆ่าหมาในหัวใจได้เมื่อนั้นนั่นแหละต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ จิตที่ไม่หลงอยู่อย่างนี้ ขันธ์ที่ยังอยู่ในโลกในสงสารอยู่อย่างนี้ ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายกัน มหัศจรรย์มากนะ นั่นแหละความมหัศจรรย์จึงส่งผลเมื่อจิต ไม่ยึดในขันธ์นี้อีก เราจะเห็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่เป็นสมมุติ เป็นทิพย์ และเป็นหยาบเสมอกันไป อย่างนั้นพระในสมัยก่อน เวลาที่ผู้ปฏิบัติธรรมทรงมรรคทรงผล จะ รวมบุญรวมกุศลลงในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นได้ยังไง ใช่ไหมล่ะ เราก็เห็นกันอยู่ในพระสูตรก็มีนี่ พอทรงมรรคทรงผล จิตอรหันต์เกิดขึ้นเท่านั้นก็ทรงปฏิสัมภิทาญาณแตกฉาน อภิญญาหกเหาะเหินเดินฟ้าลึกชาติได้ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้น คนละโลก ดีกับพวกเรานี่ พวกเราก็เหมือนเมื่อวานเมื่อเช้านี่นะเราพูดให้ลูกหลานฟัง ที่เป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์พินิจ นี่นะ พระพุทธเจ้าก็บัญญัติอยู่แล้วแหละว่างั้น ว่า ห้ามเรียนเดรัจฉานวิชาในพุทธศาสนาโดยเด็ดขาด แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยดูนะ เราพูดให้ลูกฟังเมื่อเช้านี้ ที่เข้ามากราบ พระสัก ลาย สักยันต์ พระทำเครื่องรางของขลัง สารพัดที่จะทำการละบุ่มการละเวกุมารทมกุมารทองก็ว่ากันไป พวกเสือ หัวขาดนี่พวกเสือเพ่นเสืออะไรว่ากันไป ยันนั่นยันนี่ก็ว่ากันไป มีในพระพุทธศาสนาที่สอนไหม เราไม่มีความเคารพเลยเหรอ ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลยเหรอ นั่น ถ้าไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วบวชมาทำไม นี่พี่นะท่าน นี่พอพูดให้ฟังตรงนะลูกนะ แล้วจะบอกว่าโอ้นี่นะ ความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผมก็มีอยู่เราจะว่า แต่ว่า ผมก็ยังมีความเชื่อความเลื่อมใสใน ทางเครื่องรางของขลังอยู่ก็จะว่า ก็เหมือนที่พูดเมื่อเช้านี้แหละพูดเมื่อเช้านี้ พอก็เลยให้ข้อคิด ความเชื่อความเลื่อมใส ที่มันเกิดขึ้นในธรรมในวินัย มันเป็นความเชื่อความเลื่อมใสที่ฝังลึก ไม่มีคำว่านอกลู่นอกทางทางนอกลู่นอกทางนอกธรรมนอกวินัย จะเสมอต้นเสมอไป ไม่เชื่อเวทมนต์กลและคาถาใดๆเพราะไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆหลวงปู่ล่าเขมประตู เทศสอนเรา เราจะไม่เชื่อเวทมนต์กลและคาถาใดๆเพราะไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆเราจะไม่เชื่อฤกษ์ยามนั้นว่าวันฟูวันจมวันอะไร เพราะไม่ใช่ทางเดินของโสดาบัน ดูดิ นี่มาลองนึกตึกตองดูกับพวกเราสิ จะเอาอะไรบ้างเนี่ย ลูกเขาก็เลยแขวนพระมาเมื่อเช้านี้นะนี่พ่อพูดให้ฟังเป็นธรรมนะลูกนะ พ่อก็สอนลูกหลานเขาเป็นธรรมเลย เราฟังนะลูกหลาน พระภายนอกมันไม่เหมือนพระภายใน พระภายในเมื่อหัวใจมันเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ลูกจะเข้าใจเอง ความชุ่มเย็นเกิด พระภายนอกลูกแขวนมากี่ รูปกี่องค์พ่อก็จะถาม ดึงมาให้ดูเลย มีแต่พระอรหันต์ที่แขวนคออยู่นี่ว่า นี่ก็พระอรหันต์นั่นก็พระอรหันต์ แต่ทำไมนี่ ลูกจึงอยู่ยากแท้ ไม่รู้ว่าอะไรมันวิ่งมาเป็นเงาดำๆมาชนบ้าง หนักในเนื้อในตัวปวดไปทั้งตัว ขนาดนี้ นี่คือพระอรหันต์ทั้งนั้นที่แขวนอยู่บนคอนี่ พระอรหันต์ทั้งห้าพระองค์โน่นว่างั้น นี่พระภายนอก ดูต้องเข้าใจด้วยนะ อุบายธรรมของพ่อแม่ครูอาจารย์ พระ ที่ท่านให้แขวนคอ เจตนาขององค์ท่านต้องการให้พวกเราระลึกถึงคำสอนขององค์ท่าน พระที่ท่านให้แขวนคอ จะศักดิ์สิทธิ์ได้เมื่อเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่ในหัวใจตลอด พระที่แขวนคอจะศักดิ์สิทธิ์ได้ เมื่อเราไม่ถือศาสนาอื่นศาสดาอื่น ถือแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ไม่ถือเวทมนต์กลคาถาไม่ได้ถือพญาครุฑพญานาค ไม่ได้ถือพวกเปรตผีหาชาตานตนไหนถือแต่พระรัตนตรัยเท่านั้นนี่สมบูรณ์บริบูรณ์ พระแท้เกิดในหัวใจ นี่ก็เห็นว่า แฝนไปกี่รูปวย ไปหารูปนั้นก็อย่างนั้นไปหารูปนี้ก็อย่างนี้มาแฝนก็เหมือนเดิมว่า อุบายตามที่พ่อแม่ครูอาจารย์สอนไม่ธรรมดาแต่พวกเราไม่เข้าใจ งั้นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณนี้จึงสอนพวกเราที่สมเหตุสมผลที่สุด ต้องฝ่าด่านอันตรายให้ได้ เห็นไหม แต่พวกเรานี้จะปฏิบัติธรรมไปธรรมดาธรรมดาแล้วจะได้อะไรอ่ะ เราก็ได้แต่เปรตแต่ผีนั่นที่ นั่งดีในห้องแอร์เข้าคลอดท่อนั่นเท่านี้ ตามเวลาแล้วก็มานับรวมกันได้ใบประกาศนียบัตร ลูกเขาพูดให้ฟัง นี่เหลือในคำสอนพระพุทธเจ้าเราว่า พระพุทธเจ้านี่อยู่ในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์สอนพวกเรานั้น อยู่ดี เสวยพระกยาหารที่เลิศที่ประเสริฐ มีพระตำหนักอยู่3 ฤดู มีพระนางสนมกำนันในดูแลอุปัฏฐากปฏิบัติบีบนวดให้ป้อนข้าวให้ แต่พระองค์ทิ้งทั้งหมด อยู่ป่า นอนบนพื้น เปียกฝน ตากแดดตากลม นอนในถ้ำ นอนในพื้นนอนในโคลนไม้ พระองค์ทำได้ไง ก็พวกเราดิที่ ปฏิบัติอยากอยู่เย็นสบายในห้องแอร์ อยากบริโภคอาหารดี มันคนละอย่างพระพุทธเจ้าสอนพวกเรานั่นน่ะ ในพระองค์นี้ออกแล้วนี่ตัดสินปัญหาแล้ว เรื่องที่พักที่อาศัย เรื่องอาหาร เรื่องบริษัทบริวาร ตัดทิ้งให้พวกเราเห็นที่เป็นสมมุติให้พวกเราทราบ แต่พวกเราไม่ทราบเลยพวกเราตีไม่ออกหรือธรรมะของพระพุทธเจ้า เฮ้ยเรานี่มองปั๊บมันรู้นะพระเจ้าสอนพวกเรา อย่างนั้นการตัดสินปัญหาของหลวงปู่ที่อยู่ป่านี่แหละ พ่อแม่ครูเรานี่ พ่อเราผู้เลิศผู้ประเสริฐนี่พระองค์อยู่สุขสบาย แต่ทำไมพระองค์อยู่ป่าได้ ได้ฉันไหม ไม่ได้ฉันภักยาหารไม่ได้เสวยภักยาหาร จนสลบ สลบสามหนปางตายนับไม่ถ้วน ลองคิดดูที่ เอาอะไรเป็นเครื่องวัด เนี่ยอยู่ดี กินดี นอนดีที่พักอาศัยดี อาหารดีอาหารเลิศรส มีแต่ส่งเสริมกิเลส10 วัน 15 วันหลวงปู่ยังไม่ได้ฉันอะไร บางทีก็ฉันแต่ข้าวเปล่าๆตั้งกึ่งเดือน หลวงปู่อยู่ได้ยังไง นี่ที่บอกว่ามรรคผลในการผ่านเกิดอย่างนี้ เกิดในการประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระเจ้าเดินตามรอยพระบาทของพระศาสดา